หลับดีไหมเมื่อคืนนี้ ไม่หลับเลยเหรอ ตื่นเต้น <laughs> หรือยุงกัด ฝนก็ตก ฝนสาดหรือเปล่า มีสาดด้วยนะม่านมีมีม่านอยู่นะปิดม่านหน่อยนะ นะ นะรอฝนมานานแล้วเพิ่งตกนะนะหลายเดือนแล้ว ต้นไม้ก็รอฝน หัวใจรอรัก เห็นไหม หัวใจก็รอความรัก แต่ความรักในแบบที่ เป็นตัวราคะนะ ความรักที่มันต้องครอบครองเนี่ยความรักชนิดนี้ไม่เคยขาดเลย นะ มีอยู่ตลอดเวลาโยมไปสังเกตดูนะ อยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วแสวงหามาให้ได้นะวัตถุสิ่งของก็ดีคนก็ดี ยึดถือครอบครองเป็นของกูของกูเนี่ยนะ แต่ความรักชนิดที่ นะเป็นความเมตตา นะ เป็นความอ่อนน้อมเอื้อเฟื้อต่อกันและกันเนี่ยความรักชนิดนี้เราขาด นะ เพราะฉะนั้นหัวใจมันขาดธรรม นะขาดรักขาดธรรมแบบนี้ นะขาดธรรมะแบบนี้ นั้นไปแสวงหาความรักชนิดเนี่ยให้เจอรักโดยที่ไม่ต้องการอะไร นะไม่เอาอะไรกับมันนะ ถ้าอย่างเงี้ยเราขาดเยอะ นะ เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าไม่ครอบครองก็ไม่มีการสูญเสียนะ ทุกครั้งที่ครอบครองมันก็มักมีการสูญเสียตามมานี่เป็นเรื่องปกติได้กับเสียเป็นเรื่องคู่กันอยู่ นะแต่ถ้าไม่ได้มันก็ไม่เสีย ความรักที่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยไปหาให้เจอมันจะเป็นอาหารของใจ นะอาหารของจิตใจชนิดหนึ่งที่จะทำให้ เรามีชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติสุข นะปกติสุขนะ ไม่ใช่สุขเฉยๆ นะแต่ถ้าเกิดความรักแบบครอบครองเนี่ยก็จะกลายเป็นมีชีวิตอยู่อย่างทุรนทุราย มันสุขกอไก่ไม่ใช่สุขขอไข่มันไม่เป็นปกติ นะจิตมันผิดปกติขึ้นมาทันที นะ อาจจะสุขอยู่แต่สุขแบบ มีโลภะประกอบถ้าพูดตามภาษาหลักวิชาการก็คือเป็นสภาพจิตที่ นะเป็นโลภะเจตสิกเข้ามาครอบครอง นะ ประกอบด้วยสุขเวทนาก็จริงอะแต่ว่ามันเป็นตัวโลภะ ตัวตัณหาเข้ามายึดถือครอบครองอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรักบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเป็นปัญญาที่เข้ามาครอบครองใจอยู่ นะมันปัญญามันไม่ยึดไม่ถืออะไรเพราะมันเห็นหรือมันรู้ตามความเป็นจริง นะมันเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นไปหาแบบนี้ให้เจอ เหมือนฝนตกเพราะเหตุปัจจัย ต้นไม้ ได้รับน้ำฝนมาก็เติบโตไปตามเหตุปัจจัยก่อให้เกิดความ ชุ่มชื้นขึ้นมาในอากาศ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขอให้เกิดฝนตกลงมาหมุนเวียนเป็นวัฏจักรอย่างนี้เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน นะ นี่เป็นความรักอย่างหนึ่งนะ นะความรักของธรรมชาติที่มันดำเนินไปอยู่ตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะแต่ความรักแบบที่จะต้องครอบครองของกู้ของกูเนี่ย นะซึ่งมันไม่เคยเกิดได้เลยไม่เคยมีอยู่จริงแต่ว่าเราก็ไปยึดถือเอาผิดๆว่ามันจะต้องมีอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกข์ กับมันอยู่ตลอดเวลา นะแล้วไม่เกี่ยวกับวัยซะด้วยนะ ไอ้ครอบครองเนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับวัยนะไม่ว่าจะเด็กจะแก่มีเหมือนกันหมดเพราะใจมันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแก่ นะมันมีแต่ร่างกายที่มันแก่ นะใจมันก็เกิดดับเกิดดับต่อเนื่องไปนี่แหละแล้วมันก็ไปปรุงแต่งขึ้นมาว่ามันมีตัวกูมีของกูมีความยึดถือขึ้นมา สารพัดที่มันจะเป็น นะปัญหาหาความรักชนิดนี้เจอเนี่ยมันจะชุ่มชื้นขึ้นมานะไอ้คำว่าชุ่มชื้นของอาตมาเนี่ยมันเป็นอาการของปีติอย่างหนึ่ง เป็นตัวหล่อเลี้ยงใจเป็นอาหารของใจชนิดหนึ่ง ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยมันมีพลังพลังที่จะเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นต่อส่วนรวม นะ งั้นอาหารใจชนิดเนี่ยเราขาดเหมือนต้นไม้มันขาดน้ำ นะมันเหี่ยวแห้งรอเมื่อไหร่มันจะตกลงมา พอตกลงมาก็ชุ่มชื้นแต่ในขณะเดียวกันพอตกลงมาก็มีอย่างอื่นตามมาอีก เฉอะแฉะ นะมันชื้นมันมียุงอย่างเงี้ยอันนี้คือผล ของมันมันถึงบอกว่าได้กับเสียมันคู่กันอยู่อย่างนี้ นะถ้าแล้งก็ดียุงไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะเลอะเทอะเปื้อเปื้อนอะไรเงี้ย นะ มีโยมมาถามอาตมาทำอะไรนักหนาในวัดเนี่ย นะลานจอดรถก็เทปูน ถ้าอย่างดี ถ้าหน้าแล้งมันก็มองเห็นประโยชน์เราว่าจะไปเททำไมให้มันร้อนแต่พอหน้าฝนขึ้นมาเนี่ย มันเละเทะไปหมดเมื่อก่อนรถโยมก็มาทำบุญเนี่ยมันเลอะไปหมดกลับไปบ้านเอาไปล้างรถกัน นะลาดยางแล้วเทปูนซะ เออมันก็ เยี่ยมขึ้นมานะมันไม่เลอะเทอะ แต่พอถึงฤดูร้อนจะมีก็จะคนที่เพิ่งเข้ามาก็จะบอกโอ้ทำอะไรนักหนาเนี่ยมันร้อน นะ มันคู่กันอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลยได้กับเสียมันคู่กันแต่ยอมที่จะ ได้อย่างหนึ่งก็ต้องยอมที่จะเสียอย่างหนึ่งไปอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นั่นในความรักที่อาตมาพูดถึงอยู่เนี่ย ถ้ามันอยู่เหนืออารมณ์ของโลภะขึ้นไปได้เนี่ย มันจะเป็นความรักที่ไม่มีการสูญเสียเลย มันอยู่เหนือการได้การเสีย นะเพราะรักชนิดนี้ไม่ต้องการที่จะเอาอะไรมันจึงไม่ต้องเสียอะไร นะมันเป็นอย่างนั้น นะ แสวงหาตัวนี้ให้เจอ ในการที่เรามาปฏิบัติธรรมเรามาแสวงหาความรักชนิดเนี้ย จะบอกว่ารักตัวเองก็ไม่ใช่เพราะมันอยู่เหนือตัวเองไปละ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ทำเพื่อที่จะเห็นว่ามันไม่มีตัวตนอะไรอยู่ตรงไหน นะ ถ้ามันอยู่เหนืออย่างนี้ได้มันไม่วุ่นวาย ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนสังเกตไหมนอนไม่ค่อยหลับ นะเดี๋ยวก็เสียง ไซเรนรถมาวิ่งผ่านไปใช่ไหม นะพวกรถกู้ภัยเดี๋ยวก็รถสิบล้อวิ่งผ่านเดี๋ยวพวกเด็กแว้นบิดผ่าน นะนี่มันได้คู่กับเสียเมื่อก่อนนี้ทางเส้นนี้ไม่มี นะ จะออกจากวัดวังหินจะเข้ามาวัดวังหินเนี่ย สี่กิโลจากนี่ไปเส้นไปชุมพลเนี่ยนะไปทะลุอยู่หน้าเซ็นทรัลเนี่ย นะสี่กิโลกว่า นะ เมื่อก่อนนี้หิ่งห้อยเต็มไปหมดเลยมีแต่ป่าหญ้าคา นะป่า กอไผ่กอไผ่ป่ากอไผ่น้ำนะ นะมันได้ความสงบสงัด นะแต่ก็ลำบากลำบนในการเดินทางเข้าออก นะตอนนี้ถนนติดหน้าวัดกินที่วัดไปอีกหน่อยนึงด้วยซ้ำไป เวนคืนไปหน่อยนึง นะความสะดวกสบายก็เกิดขึ้นในขณะเดียวกัน มันก็มีเสียเกิดขึ้นตามมาด้วยก็คือเสียงรถ นะหนวกหูเสียงรถแต่นี้พวกเราไม่เคยอยู่วัดอาจจะรู้สึกว่าแหมมันทำไมมันเงียบขนาดนี้วัดนี้ มันไม่ได้เงียบเลยสำหรับอาตมาเนี่ยมันหนวกหูทั้งคืน นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในป่าจริงๆนะไม่มีรถลาวิ่งผ่านเลยถามว่ามันจะเงียบไหม มันก็ไม่เงียบอยู่นั่นแหละเสียงหลีดหลิงเลไล อะไรก็ไม่รู้ร้องทั้งคืน นี่เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ ที่ไหนก็ไม่เงียบนะอยู่คนเดียวเหมือนอยู่หลายคนอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวเป็นไหม มาอยู่วัดเงียบๆอุตส่าห์มากันน้อยแล้วนะ มันก็ไม่เงียบให้เพราะมันคุยทั้งคืนเลยไอ้ที่อยู่ในใจเราเนี่ย ฟุ้งซ่านปรุงแต่งนึกถึงคนโน้นนึกถึงคนนี้ เนี่ยอยู่คนเดียวเหมือนกับอยู่หลายคนแต่บางคนที่เขาฝึกจิตให้สงบได้ดีแล้วเนี่ยอยู่ท่ามกลางฝูงชนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวเพราะจิตไม่ปรุงแต่งวุ่นวายฟุ้งซ่าน นะเป็นอย่างนั้น ในการที่อยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย นะ อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไปอยู่ในถ้ำในเหวที่ไหน นะแต่อยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าไม่ปรุงแต่งวุ่นวาย นะ นั่นจึงจะเรียกว่าสงบจริงๆนะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กัน